ลงรถหลัง
ไปตรงวะ
ลงตรง ยับ
คิ้วแตกคิ้วแตกหัวแตกหลายแผลเลย
ครับผม
ไหนอะพี่
เดี๋ยวนี้
แล้วก็ แผลแตกที่หัว หลายน่าจะ สองแผลสามแผล หัวลึกเลยคิ้วด้วย เย็บแน่นอน ไหล่ หักหรือเปล่ามือขยับไม่ได้
โทษพี่
ใช่ ออกมาแล้วพี่
เขาไปที่โรงพยาบาล
แขนพี่ยกไหวไหมแขนอ่ะ ลองยกแขนให้ผมดูหน่อย
แขนไม่น่าจะไหว น่าจะไหวข้างเดียว
แขน เจ็บป่ะ ข้างนี้เจ็บ
ข้างนี้เจ็บไหมพี่พี่ยกหัวให้ยกหัวให้
เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยกันอยู่เฉยกัน
อยู่เฉยอยู่เฉย
เจ็บหัวที่หัวแตกอ่ะมันจะไม่เจ็บได้ไง สรุปจำนามสกุลตัวเองได้ยังนามสกุลอะไร
อยู่บนเพิ่ม
อะไรนะ
อยู่บุญเพิ่ม
อยู่อยู่บุญเพิ่มนะ อยู่บุญเพิ่มครับ
ติดได้ติดไหมเนี่ย ลองลอง เปิดติดไหม
เปิดติดแล้ว
ติดไหมคือใช้เครื่อง
มา
มิตรหาย ไปนั่ง
ข้าวมานั่งข้าว
เนี่ย แต่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าหน้าจอ ได้ไหม ยกคนละข้างก่อนโอ้โห
แล้วใส่ เอ ที เอ็ม นี่
มีมีไหมข้อมูลก่อน โดนกดตรงไหน กิ้งกับน้ำนี่กิ้งกับน้ำเนี่ย โอ้โหรับน้ำให้เขายังดีเลย
ศูนย์ครั้งที่หนึ่งสิบห้าบาดเจ็บชายหนึ่งรายมีบาดแผลศีรษะแตก สองถึงสามเซนจำนวนสองแผล สาเหตุจากการถูกทำร้ายร่างกายด้วยแม่ไม้มวยไทย เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการมึนเมา สยามนนท์คันที่หนึ่งจะนำส่งรพพระนั่งเกล้าเปลี่ยน
ก็ปวดหัว หมอน้ำกินแก้วเดียว
เนี่ย กินไม่ได้พี่ รอก่อนอย่าไปหาหมอก่อนพี่
แก้วเดียวเองผมจะขาดน้ำ
เดี๋ยวบอกไปถ่ายหน่อยดิเพราะมันใส่คอล่ามา ได้ไหม ได้แบบที่มันจะมีเดือด
ถือกัน